สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อลึกซึ้งเหมือนกันนะคะคำว่ารู้แจ้งแทงตลอดในทางธรรมเนี่ยค่ะ หลายคนอาจจะ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะหาแก่นเรื่องนี้กัน โดยอิงจากไลฟ์สด อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ ของช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ของครูเมตตา อุทกพันธุ์นะคะ
ครับผม
เป้าหมายเราก็คือ สกัดเอาหัวใจสำคัญมาคุยกันให้ชัดๆไปเลยค่ะ
อืม ใช่เลยครับ คือการทำความเข้าใจเรื่องนี้นี่สำคัญมากนะ อย่างที่ในคลิปเขาว่าไว้เลย มันเกี่ยวเลยนะ กับความสงบในใจเราหรือเอ่อการจะพ้นทุกข์ในชีวิตประจำวันไปได้นะครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ในคลิปนี้เขาเริ่มว่าไอ้คำว่ารู้แจ้งแทงตลอดเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆมันก็คือการรู้แจ้งอริยสัจสี่นั่นเอง ความจริงสี่ประการ
เชื่อมโยงไอ้การรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย เท่ากับสภาวะที่เรียกว่าการเห็นทั้งสองฝั่ง บอกว่าเป็นอันเดียวกันเลย แล้วก็ยังโยงไปถึงคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสอีกนะ เรื่องทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง คือเน้นสภาวะข้างในที่มันว่างๆบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจิตว่างนะครับ ควบคู่ไปกับการรับรู้โลกภายนอก คือขันธ์ห้าที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะค่ะ คือเหมือนกับว่าหัวใจสำคัญที่คลิปนี้ชี้ไม่ใช่แค่การท่องจำอริยสัจสี่ได้
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่คือการเข้าถึงสภาวะของจิตว่าง ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจ เป็นกุญแจไปสู่ความเข้าใจจริงๆหรอคะ แล้วคำว่าจิตว่างในที่นี้ช่วยขยายอีกนิดได้ไหมคะ มันคือยังไงเอ่ย
ได้ครับ คือคำว่าจิตว่างในบริบทนี้เนี่ย ไม่ใช่แบบสมองโล่งคิดอะไรไม่ออกนะฮะ แต่ตามที่ครูเมตตาท่านอธิบาย คือมันเป็นสภาวะที่จิตเดิมแท้เราเนี่ย มันบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่แบบ นิ่งๆ รู้ๆอยู่เฉยๆ ไม่ได้ถูกความคิดปรุงแต่งหรืออารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบยำ ทำให้เราเห็นอะไรๆตามที่มันเป็นจริงๆได้
เข้าใจชัดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วในคลิปก็มีการอ้างถึงคำสอนของหลวงปู่ดุลด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอริยสัจสี่ที่ว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลคือทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือมรรค ผลคือนิโรธ ตรงนี้เอ่อช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ โดยเฉพาะตรงที่ต่างกันระหว่างจิตส่งออกนอกกับจิตเห็นจิตเนี่ยค่ะ
ครับผม ตามคำสอนนี้เลย จิตที่ส่งออกนอกก็คือเวลาที่เราใช้วิญญาณรู้นะครับ คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันพุ่งออกไปจับอารมณ์ข้างนอก แล้วพอไปจับปุ๊บมันก็เกิดการปรุงแต่ง เกิดการยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา อันนี้แหละคือเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัย ผลที่ตามมาก็คือความทุกข์หรือทุกข์ แต่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยคือการเปลี่ยนจากการส่งออกแบบนั้นมาเป็นการหันกลับมาดู ดูที่ตัวจิตผู้รู้นั่นแหละครับ ดูอย่างชัดๆด้วยสติปัญญา ไม่ใช่การคิดถึงจิตนะฮะแต่เป็นการเห็นสภาวะของจิตโดยตรงเลย อันนี้แหละคือหนทางปฏิบัติหรือมรรคซึ่งก็จะนำไปสู่ความดับทุกข์หรือนิโรธหรือนิพพานในที่สุดครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่มองออกไปข้างนอกตลอด
ใช่เลยครับคือเปลี่ยนมามอง เอ่อ มองเข้ามาที่ตัวผู้รู้เอง
อืม แล้วประเด็นเรื่องที่ว่าต้องรู้ก่อนตายนี่สิคะ ในคลิปเน้นมากเลย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับในคลิปนี้เน้นย้ำมากๆเลยมีการอุปมาเรื่องไฟไหม้บนศีรษะ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับว่าการรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยสำคัญยิ่งกว่ารีบไปดับไฟที่ไหม้หัวเสียอีก
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ก่อนตายเนี่ยโอกาสที่จะไปสู่อบายภูมิมีสูงมากเขาเปรียบเทียบว่าคนที่ไปอบายภูมินี่มีมากเหมือนคนโคคือมันเยอะมากนับไม่ถ้วนส่วนคนที่ได้กลับไปสุคติภูมิมีน้อยนิดเดียวเท่ากับเขาโคซึ่งวัวตัวหนึ่งก็มีแค่สองเขาเอง
โอ้โห ฟังดูเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆนะคะเนี่ย แล้วแล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้าเราอยากจะฝึกตามแนวทางนี้ต้องเริ่มยังไงหรือฝึกแบบไหนคะ
ครับวิธีฝึกที่ครูเมตตาแนะนำเนี่ยก็คือ เอ่อให้เราลองหัดกลับเข้ามาดูภายในบ่อยๆนะครับ
กลับมาดูข้างใน
ใช่ครับเพื่อจะเจอสภาวะที่เรียกว่าจิตว่างหรือผู้รู้อะครับที่มันจะนิ่งๆเฉยๆว่างๆอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน พอเจอแล้วก็ให้พยายามส่งสภาวะรู้นิ่งๆนี้ไว้ ขณะเดียวกันก็ให้รับรู้การทำงานการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจิตใจส่วนอื่นๆหรือที่เรียกว่าขันธ์ห้าไปด้วยเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปรู้สึกถึงร่างกายอะไรแบบนี้ครับโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยึดติดไม่ต้องเข้าไปเป็นสิ่งเหล่านั้นนี่แหละครับคือการเห็นทั้งสองฝั่งในทางปฏิบัติ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือเห็นทั้งฝั่งจิตว่างที่มันนิ่งๆไม่เปลี่ยนกับฝั่งขันธ์ห้าที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
พอจะเห็นภาพค่ะ เหมือนมีมีพื้นหลังที่นิ่งๆ ว่างๆ อยู่ แล้วก็มีปรากฏการณ์ต่างๆ เกิดเกิดดับๆ อยู่บนพื้นหลังนั้น
ใช่ครับใช่เลยถูกต้องครับแล้วพอเราฝึกเห็นสองฝั่งนี้ได้บ่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะนำไปสู่การเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามแนวคิดทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
อืม ค่ะ
คือไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามในชีวิตประจำวันเนี่ยให้คอยวกกลับเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่างอยู่เรื่อยๆ ทำบ่อยๆสภาวะนี้มันก็จะมั่นคงขึ้นมีกำลังมากขึ้น แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดลึกๆนะครับเกี่ยวกับการเห็นทั้งสองฝั่งหรืออริยสัจสี่ในมุมมองของเถรวาทวิถี ZEN เนี่ยก็สามารถย้อนไปฟังเพิ่มเติมได้ใน อี พี เก่าๆของช่องนะครับคือ อี พี ที่สิบ สี่สิบห้า แล้วก็หกสิบครับผม
สรุปแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ โดยอิงจากเนื้อหาของครูเมตตาใน EP หนึ่งสามศูนย์ เนี่ย ก็คือว่าการรู้แจ้งแทงตลอด หรือรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจในหัวหรือเรื่องทฤษฎีนะคะ
ครับ ไม่ใช่เลย
แต่มันคือการฝึกฝนตนเอง เพื่อจะเข้าถึงแล้วก็ดำรงอยู่ในสภาวะจิตว่าง ซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ๆของเราที่มันแยกต่างหากจากปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เกิดเกิดดับดับไป
ถูกต้องครับ และก็มีข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆจากเนื้อหานี้ด้วยนะฮะ ก็คือว่าสภาวะจิตว่างหรือผู้รู้เนี่ย จริงๆแล้วมันมีอยู่กับเราทุกคนตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ เพียงแต่ว่าเรามักจะมองข้ามไป หรืออาจจะถูกความคิด อารมณ์ ความวุ่นวายต่างๆ มันบดบังเอาไว้ ลองพิจารณาดูนะครับว่า เอ่มมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปในชีวิตเราบ้างไหม ถ้าเราเพียงแค่หัดเหลือบดูจิตบ่อยๆ หรือกลับมารู้สึกถึงความว่าง ความนิ่งข้างในเนี่ย อย่างสม่ำเสมอในระหว่างวัน ตามแนวทางทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้
น่าคิดมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ